นี่คือสิ่งที่คนวัย 50 บวกต้องเจอ คนอายุ 30-40 ก็ห้ามเลือดผ่านนะคะ เพราะว่าคุณก็ต้องเจอเช่นกัน มีอาการขี้หลงขี้ลืม เพราะว่าขาดวิตามิน B12 มีปัญหากระดูกพรุนปวดกระดูกจากการขาดแคลเซียม มีปัญหานอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิทจากการขาดแมกนีเซียม และมีปัญหาอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายไม่สดชื่นนะคะ อันนี้เนี่ยเกิดจากการขาดวิตามิน B1 นะ ซึ่งการขาดวิตามิน B1 เนี่ยอาจจะส่งผลในเรื่องของการทำงานของหัวใจด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าขาดนะต้องรีบแก้โดยด่วนนะคะ เพราะว่าอันตรายมาก คนในวัย 50 เนี่ยก็สามารถแข็งแรงได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยกินดีนอนดีออกกำลังกายสม่ำเสมอได้รับวิตามินและก็เกลือแร่อย่างครบถ้วนนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทานไม่ครบนะคะ ทานได้น้อยมีข้อจำกัดในเรื่องของการกินเนี่ยก็อาจจะทานวิตามินเสริมได้นะ โดยเฉพาะวิตามิน B1 นะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าสดชื่นไม่อ่อนเพลียนะคะ และที่สำคัญนะยังช่วยในเรื่องของการทำงานของหัวใจได้อีกด้วย วิตามิน B12 ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง และก็ความจำต่างๆ แมกนีเซียมช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกได้ดีขึ้นนะคะ ช่วยให้กระดูกและก็กล้ามเนื้อแข็งแรงรวมไปถึงทำให้หลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อาจารย์เลือกตัวนี้นะคะ Centrum Silver 50 Plus นะคะ เหมาะสำหรับคนวัย 50 บวกหลายคนเนี่ยรู้ตัวว่าขาดวิตามินนะคะ แต่ว่าปล่อยผ่านแล้วก็ฝืนใช้ชีวิตแบบทนๆเอานะ อย่าปล่อยให้ตัวเองขาดวิตามินจนเราพลาดโอกาสในการใช้ชีวิตนะคะ คนวัย 50 บวกเนี่ยยังทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายทำร่างกายหัวใจแล้วก็สมองให้แข็งแรงนะคะ พร้อมสำหรับทุกๆกิจกรรม อาจารย์เลือกมาให้แล้วของดีแน่นอนหาซื้อที่ร้านขายยาชั้นนำหรือกดในตะกร้าได้เลยค่ะ